ตัว BeroteroRevive นะคะ เป็นฟิลเลอร์ตัวแรกของโลกนะคะ ที่ มีนวัตกรรม ทั้ง HA นะคะ คือ Hyaluronic Acid ผสมกับตัวกลีเซอรอลเป็น 2 in 1 Power นะคะทำให้ผิวที่ตั้งแต่เริ่มแรกที่โดนมลภาวะแสงแดดนะคะ ช่วยฟื้นฟูใน 4 มิตินะคะทำให้ผิวเด้งฟู แล้วก็มีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ อิ่มฟูชุ่มชื่นฉ่ำวาวค่ะ ตัว BeroteroRevive นะคะ เป็นนวัตกรรมของบริษัท Belotero ที่มีเทคโนโลยีของ CPM ทำให้เนื้อเจลที่ผลิตออกมาเนี่ยเวลาฉีดไปที่หน้า เนื้อเจลจะกลืนเนียนไปกับผิว แล้วตัวเขาผ่านอย. 50 กว่าประเทศนะคะ ก็มีทั้งได้อย.ไทยแล้วก็อีกอย.อีก 50 ประเทศ ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งผิวขาดน้ำนะคะ เพราะว่าตัว HA อย่างที่หลายคนเคยฉีดฟิลเลอร์ เขาเป็น hyaluronic acid นะคะ เป็นโมเลกุลอุ้มน้ำก็ช่วยกักเก็บน้ำได้นานขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้ของ BeroteroRevive เขาจะผสมตัวกลีเซอรอลทำให้มีอายุยืนนานขึ้น คือฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณ 9 เดือนนะคะ ก็สำหรับคนที่มีผิวแห้งผิวที่มีริ้วรอยเล็กๆ ริ้วรอยตื้นๆ จากการที่ขาดน้ำนะคะทำให้ผิวเนี่ย ชุ่มชื่นมากขึ้น ช่วยกักเก็บน้ำได้มากขึ้น เวลาที่มีผิวฟูเนี่ยนะคะ ความยืดหยุ่นของผิวอิลาสตินต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ เห็นผลจากการฉีดนานเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง skin hydration หรือว่า skin glow นะคะ ตัวนี้ในงานวิจัยอยู่ได้ประมาณ 9 เดือนนะคะ อีกตัวก็คือ skin elasticity ความยืดหยุ่น หรือก็ skin firmness ให้ผิวกระชับอยู่ได้นานประมาณ 7 เดือนค่ะ โดยเฉลี่ยก็ 7-9 เดือน สามารถฉีดเพิ่มได้ทุก 6-9 เดือนนะคะ คล้ายๆฟิลเลอร์ตัวอื่นๆนะคะ เพราะว่าขึ้นกับปัญหาของแต่ละคน ครั้งหนึ่งฉีดอาจจะประมาณครั้งละ2 ซีซี เพราะว่าอาจจะเป็นหน้า2ข้างนะคะ อย่างน้อยข้างละ1 ซีซี กระจายทั่วหน้านะคะ แล้วก็หลังทำข้อห้ามเหมือนกับฟิลเลอร์อื่นๆเลยนะคะ ก็คืองดกดงดนวดบริเวณที่เราฉีดไปก่อนนะคะ เว้นเลี่ยงความร้อนก่อนประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ หลังจากฉีดเสร็จจะมีตุ่มเล็กๆนะคะ อาจจะประมาณ 2-3 วัน ตุ่มพวกนี้ตุ่มของยาเนี่ยก็ค่อยๆกลืนไปกับผิวหน้าค่ะ